ณต้นไม้ใหญ่ท้ายหมู่บ้านโอ้ยเบื่อเบื่อใช้ทำงานบ้านอยู่ได้เดี๋ยวให้ไปล้างจานเดี๋ยวให้ไปถูบ้านอะไรกันนะกันหนาเบื่อเบื่อไม่เคยได้ไปเล่นกับเพื่อนเลยเบื่อจริงเต็งเบื่อจริงเต็งเอ๊ะเสียงอะไรใครมาบ่นอะไรแถวนี้เนี่ยเข้าไปดูหน่อยดีกว่า ต้นเองเหรอเป็นอะไรเ่ะอมาบนอะไรแถวนี้ก็แม่น่ะสิครับชอบใช้ผมทำนู่นทำนี่ผมเลยไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนเลยผมเบื่อมากงั้นมาเล่นกับลุงไหมก็ดีครับกำลังเซ็งๆงอยู่เลยเล่นแข่งกันถือก่อนอิดใครถือได้นานที่สุดคนนั้นชนะเอาไหมครับเออนี่ก่อนอิด เริมเลยเนอะผมเนอะครับผมต้นกับลุงอินแข่งกันถิอก้อนอิดเวลาก็ดําเนินผ่านไปเรื่อยๆแรกๆต้นก็ถือก้อนอิดได้สบายแต่เมื่อเวลาผ่านไปต้นก็รู้สึกเหนื่อยเพราะว่าก้อนหินนั้นมีน้ำหนักค่อนข้างมากจึงทําให้ต้นรู้สึกเหนื่อยและเบื่อลุงอินครับพอเลยครับ ผมถือไม่ไหวแล้วพอเธอได้สิงั้นเตมี่ยมาเล่นกับลูกหมาไหมก็ได้ครับแต่มีข้อแม่นะว่าต้นต้องป้อนนมมันก่อนมันถึงจะยอมเล่นด้วยก็ได้ครับเออหนีน่อมต้นเริ่มป้อนนมลูกสุนัขแต่สักพักลูกสุนัขก,ก็วิ่งหนี ไม่อมใหไต้นป้อนนมหยุดการอยู่เดี๋ยวนี้อยู่เดี๋ยวนี้หยุดการอยู่เดี๋ยวนี้อยู่เดี๋ยวนี้ลิินครับผมไม่ป้อนมันแล้วมันโนเหลือเกินมันไม่ยอมอยู่เฉยเลยผมเบื่อครับเอยตนเอ้ยลุงจะบอกอะไรให้ตนฟังนะ รู้ไหมว่ากว่าต้นจะเกิดมาแม่ของต้นจะอุ้มท้องต้นนานเก่าเดือนทั้งวันทั้งคืนแต่แค่ก้อนอิดก้อนเดียวต้นยังยุกได้ไม่ถึงชิงช่มงเลยและกว่าต้นจะโตมาขนาดนี้แม่ของต้นจะต้องอดทนเลี้ยงดูต้นมาตลอดแต่ขณะที่ต้นแค่ป้อนนมลูกหมาแค่มือเดียวต้นก็เบื่อแล้วเห็นไหม ว่าการเป็นแม่นั้นลำบากมากตั้งแต่อุ้มท้องแต่เลี้ยงดูจนกว่าจะโตการที่เราทดแทนมุญนคุณด้วยการช่วยงานเล็กๆน้อยๆนั้นน่ะยอมเทียบไม่ได้เลยกับพระคุณแม่ที่เลี้ยงเรามาลูกไม่ต้นเหรอครับขอบคุณลูกอินมากนะครับที่ช่วยสอนผมทั้งผมคิดได้ต่อไปนี้ผมจะไม่ดื้อแม่แล้วครับ งั้นผมขอตัวกลับไปหาแม่ก่อนนะครับผมลาแล้วครับตุงอินบายบายโชคดีนะต้นเป็นเด็กดีของแม่ล่ะอุ๊ยแม่กำลังจากผ้าอยู่เข้าไปขอโทษแม่ดีกว่าแม่ครับต้นขอโทษนะครับที่ต้นดื้อแม่ต่อไปนี้ต้นจะเชื่อฟังแม่และช่วยแม่ทำงานบ้านด้วยต้นรักแม่นะครับ แม่ก็รักต้นจ้ะแม่ดีใจนะที่ต้นคิดได้ขอบใจมากนะลูกแล้วแล้วสอบแม่ลูกก็เข้าใจกัน